ในคลิปนี้ฮะ ผมจะมาเล่น map ที่พวกสรรพผักสวนครัวทั้งหลายครับ ต้องมาสู้กับเจ้า Brainrot นะฮะ และเรามาดูกันว่า map นี้มันจะมันขนาดไหนไปดูกันเลย สวัสดีสวีดัสสลัดผักกันด้วยนะครับบรชัย ในคลิปนี้เรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Plants vs Brainrot นะฮะ ใช่ปะ Plant ภาษาอังกฤษแปลว่าพืชแบบนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับซอมบี้ vs Plant เลยไม่ใช่ดิ Plant vs ซอมบี้นะฮะ ก็จะประมาณนั้นดูจากคุณฝั่งนู้นได้นะครับ ก็จะมี Brainrot นะฮะ แล้วก็มีพวกธัญพืชต่างๆนะครับ ก็กำลังต่อสู้กับ Brainrot อย่างเมามันนะฮะทุกคน ซึ่งเราก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับ ก็คือเขาบอกว่าไปซื้อต้นไม้ต้นแรกของคุณ โอเคครับ จากไอ้ noob คนนี้นะครับทุกคน โอเค เขาไปซื้อ cactus seed ก่อน เพราะว่าเรามีตังค์ประมาณไม่กี่บาทเอ้ย ไอ้นั่นมันเบลไอ้ noob Brainrot นี่หว่าโนโบลินีบาลานินีโอ้ยิงอย่างเมามันนี่ไงนี่ไง อย่าเข้าไปถึงบ้านได้ อ๋อ นี่บ้านเราเหรอ เออ แล้วเขาบอกว่าให้ไปวางสมองของคุณเพื่อให้มันสร้างรายได้ What วางสมองของคุณ อ๋อ ผลิตภัณฑ์สินะ Brainrot เนี่ย Brainrot มันเข้าใจว่าเป็นสมอง ซื้อแท่นนี้ในราคา 100ยังไม่ซื้อแล้วกัน รอให้มันแนะนำก่อน อ๋อ จะเก็บจากตรงนี้ได้เลยเหรอ เราก็จะได้เจ้าอะไรนะโนโบลินีบาลานินีได้ 2 บาท โอ้โห โคตรที่จะ <laughs> กำจัดเลยฮะทุกคน โอเค อย่าให้มันเข้าไปได้เพื่อน Wait what wait what เมื่อกี้อะไรวะ เมื่อกี้คืออะไร ถ้ามันไม่เข้ามาบ้านบ้านเราไม่แตกเหรอโอเคเขาบอกว่าให้ซื้อแท่นเพิ่ม ผมว่าไปซื้อเมล็ดเพิ่มดีไหมเมล็ดกระหล่ำปีผมจะวางไว้ตรงไหนดี เหมือนใน Plants vs Zombies แบบโหมดพื้นฐานเลยนะ โอเคมาเราได้ไอปลาแมวนะผมไม่พูดชื่อเดี๋ยวพูดยากยากโหได้ตังค์แบบโคตรที่จะน้อยเลยทุกคน กี่ปีเราขายได้ของดีวะเนี่ยหรือว่ามันจะไอ้นั่นตังค์เรื่อยๆอ๋อมันนั่นตังค์เรื่อยๆแล้วก็ขายไปอ๋อมันเหมือนกับเบลไอ Steal Brainrot ผสมกันไอ Plants vs Zombies เข้าใจเข้าใจอ๋อปั๊มเงินไปเรื่อยๆมันขายได้เลยปะขายได้เลยผมอยากขายอ่ะพอขายอย่างนี้ก็ได้โอเคโลโลทิ้งโอ้ยมันก็ขายตัวแล้วก็แพงอยู่นะอันนี้ก็เป็นส่วนของ Steal Brainrot อ๋ออันนี้ใครเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เดินผ่านค้นหาอุ้ยได้24 บาทเฮ้ยมันเข้ามาแล้วโอ้ทุกคนอุ้ยมีคนโทรมาหาผมแป๊บหนึ่งนะ
A few moments later.
เมื่อกี้พ่อผมโทรมานะครับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> เมื่อกี้พ่ออู้โอ้ hell nah man มันจะเวอร์ไปปะไม่มีตัวไหนกำจัดได้หรอกบ้าปะเนี่ยโอเคผมมันบุกบ้านเอาไหมไม่บุกด้วยหรอคือมันแตกคาบ้านอย่างเงี้ยเลยโอ้ยเก็บตังค์โอ้ยได้480แล้วทุกคนโอ้ขยายสาขาเพิ่มแล้วไงซื้อแท่นนี้โอ้ต่อไปก็1,500หรอมันแพงจังเลยวะนี่ไงตัวนี้เลยนี่ได้ราคาดีซะด้วย4 บาทต่อวินาทีเอาเลยดิเพ่โอ้ตรงนี้ก็เป็นส่วนของการขาย Brainrot นะฮะโอ้ยนี้เราตีได้เหรอโอ้โหเราช่วยตีได้อย่างนี้ดีเลยนี่แหละที่ผมต้องการผมชอบในการช่วยมันตีแต่ก็ตีไม่ได้ดีนะเราบอกนะว่ามันจะมีตัวนี้มันมาเรื่อยๆผมขอไปตีถึงหน้าบ้านปากซอยเลยอุ้ยบังอาจเข้ามาในบ้านของฉันนี่ไงนี่ไงโอเคเดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัวนี้ออกมาแล้วก็ตัวนี้กำจัดไปเลยฮะนี่โอเคเอามานี่เอามาขายเลยโอ้โห แมปนี้นี่มันดีจริงๆ ทั้งแบบแนวของ Steal a Brainrot แล้วก็แนว Plants vs Zombies โอ้โห ไม่ไหวแล้ว ผมต้องช่วยเจ้าหนูนี่ตี บอมบารีโลบอมบาดีโลเอ้ยจะตายแล้วเอ้ยทุกคนทุกคนทุกคนเออได้มาแล้วโอ้โห22ต่อวินาทีเอาเลยพี่หนุ่มขอหน่อยแล้วกันนะ วางเลยนี่ไงสามารถสลับสับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาโหโคตรเจ๋งขายตัวนี้เลยไม่เอาไว้หรอกฉันอยากขาย Brainrot ของฉันนี่ไงขายเลยโอ้โห อุ้ยมาก็ไม่บอกมาก็ไม่บอกโอ้โหตีกี่ปีตายเนี่ยโหทุกคนโอ้โหโอ้โหตีปีก็ไม่ตายหรอก หืมหืมเฮ้ยใครเนี่ยเอาเอาเอาโอ้ยทุกคนโอ้ยทำอะไรโอ้ยนายทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยรู้ไหมเนี่ยเฮ้ยผมซื้อเมล็ดดีกว่าผมมีตังค์ประมาณพันแล้วเฮ้ยอยากเก็บตังค์ซื้อไอ้เมล็ดสับปะรดอะเก็บตังค์ซื้อเมล็ดสับปะรดแล้วกันนะฮะทุกคนได้โอ้โหตัวนี้มา16วิต่อวินาทีเอามาเลยมาขายแทนเลยหนูขายแทนเลยนี่ไงเออวางแทนเลยนี่แหละโอ้โหได้เป็นพันเลยทุกคนเก็บมาเลยฮะทุกคนโอ้โหได้ไป2,000แล้วว้าวขาย Brainrot เลยฮะทุกคนโอเคเรียบร้อยโอ้โหตัวนี้ โอเค ได้มาแล้วไอ้กุ้งไอ้กุ้งไอ้กุ้งไม่จำเป็นที่เราต้องขายทุกอันเลยก็ได้นะเออผมเก็บไอ้ Brainrot ไว้สักหน่อยแล้วกันโอเคเรามาซื้อเมล็ดกันเลยนะฮะทุกคนผมอยากที่จะปลูกไอ้เมล็ดสับปะรดชืบซื้อมาเมล็ดสับปะรดคูณ2ว้าวผมไว้หน้าป้อมเลยฮะทุกคนนี่ไงแล้วก็ไว้ข้างหลังหน้าหลังเลยฮะทุกคนโห โอ้ my god อุ้ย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 ช่วยกันเร็วช่วยกันช่วยกันอุ้ย จะตายตอนไหนเนี่ยโอ้โหดูดิมันไม่ตายแล้วทุกคนโอ้โหได้ตัวนี้มาคือโหดมากนะแต่ว่าไม่น่าที่จะได้ โอ้โหให้ตายเถอะพระเจ้าสู้ยากเหมือนกันนะอุ้ยมีการเกิดใหม่ด้วยเหรอโอ้มันคืออะไรวะมันต้องมีเงื่อนไขดังนี้ฮะ ต้องมีทาราเลโลตาลาล่าแล้วก็บอมเบลี่โกซานี่นะครับโอ้โหอีกนานเลยฮะทุกคนเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บตังค์ไปโหได้เป็น3,000แล้วโหอุ้ยตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี่นี่ไงนี่ไงไปเลยไอตัวนี้ท็อปปี้ท็อปปี้แล้วก็พิปปี้กีวีเฮ้ยพิปปี้กีวีดีกว่าตัวนี้ไหมอุ้ยดีกว่าด้วยดีกว่ากำจัดเบลุสเอามานี่แล้วก็วางทับไปเลยนี่น่าจะเป็นตัวที่ดีกว่าใช่น่าจะดีกว่าโอเคป่ะขาย Brainrot กันเลยทุกคนนี่แหละคือ map ที่ผมต้องการ map ที่รวมทุกอย่างไว้ด้วยกันช่างเป็นอะไรที่ดีจริงๆโอ้ยมีสีฟ้าสีแดงด้วยทุกคนโอ้โหโคตรเท่ไปซื้อมาเพิ่มดีกว่าเฮ้ยผมอยากซื้อตัวเนี้ยไอ้เมล็ดฟักทองผมอยากซื้อเก็บตังค์ไว้แล้วกันนะซื้อของสูงๆเอาไว้รีวิวนะฮะอู้ย โอ้ย20วิต่อวินาทีเลยเหรอโอ้โหมาแทนเลยพ่อหนุ่ม มาแทนเลยกับนี่มันก็เอาไปแทนเลยนี่ในเมื่อได้ตังค์มาเยอะเราก็ต้องแทนนะฮะ ขอแทนหน่อยขายตรงนี้ไปไหนนะเราเนี่ย6 บาทรูปร่างแปลกๆ <laughs> แต่ว่าก็ขายถูก เอามาทำไมเนี่ยโอเค 5,074 บาทแล้วซื้อเลยแล้วกันไอ้เจ้าเมล็ดฟักทองสับปะรดนี่ไง เมล็ดมะระซะเฉยเลยนะฮะดูมันแปลงอย่างนี้ได้ไงเอาวางไว้ข้างหน้าเลยไอ้ตัวนี้ใช่ไหมที่มันเป็นตัวแปลกๆอุ้ยไอ้สองตัวนี้โหดมากไอ้ทั้งน้องแดงกับน้องฟ้าเนี่ยโอ้โหซื้อมาบ่อยๆดีกว่าซื้อมายิงปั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 งเลยอุ้ยเราสามารถซื้อแถวได้แล้วเนี่ยแถวนี้100,000 บาทผมต้องซื้อแถวละแสนก่อนนะฮะทุกคน เราจะเก็บตังค์แสนได้กี่ปีวะเนี่ยไอ้ตัวนี้น่าจะกาก โอเคอุ้ย มาเป็น T-pose เลยทุกคนดูดิว่าตัวนี้มาเป็น T-pose นี้น้องกระต่าย T-pose อันนี้ไอตัวอะไรไม่รู้ อันนี้ก็ไอล้อรถนะครับที่เราเคยเจอใน Steal a Brainrot ขาย Brainrot เดี๋ยวบอกว่าเราต้องขายอย่างนี้เรื่อยๆน่าจะต้องเป็นงั้นขายได้312 บาทเราก็ไปเก็บตรงส่วนนู้นซึ่งเป็นโซนที่เอามาจาก Steal a Brainrot นั่นเองพวกผมมีตังค์ 5,600 บาทละไอ้ฟักทองไม่รู้ทำอะไรได้มันกำลังเติบโตซื้อเลยไม่รู้หมดสต็อกหรือยังนะยังไม่หมดโอ้โหเหลืออีกหนึ่งอันเองต้องรอ restock ใหม่อีกประมาณ1 นาทีไม่เป็นไรเอาวางไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้ตรงไม่ได้เอาวางไว้ข้างหน้าแล้วกันอุ้ยอย่าบอกว่าวางได้แค่5 อันอะโห วางเกอร์เลยฮะเอ้าอุ้ยมาได้ไง มาล้างแค้นแล้วเฮ้ยทุกคนผมว่าเราได้ว่ะเราได้ นี่ไง อะไรอะโอคาดิโลโอคาลาล่าโอ้โห62 บาทเลยล่ะดีงี้โอ้โหเฮียไม่ต้องเก็บไว้เถอะเฮียไปขายเลยนี่ไงโอ้โหทะลุแป้นเลยฮะทุกคนโอ้โหผมจะขุดไอ้ตรงนี้ขุดไอ้ตรงนี้ออกขุดเพิ่มออกมานี่ไงแล้วก็เดี๋ยวเอาแคคตัสไปขายแล้วกันทุกคนครับอาจจะมีปัญหาเรื่องเสียงนิดนึงนะคือเสียงมันเบานะใช่ไหมทุกคนผมว่าน่าจะเบาแหละผมรู้สึกได้ทางติปัญญาโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะไปดูของคนอื่นละอ้าวทำไมผมกดถูกใจวะโอ้ได้อันใหม่แกเก็บไว้ก่อนแล้วกันขี้เกียจขายทีละอันเก็บเงินเลยฮะโอ้โห เงินสดรวมต่อวินาทีผมได้ตังค์มาประมาณ10,000แล้วโอ้โหทุกคนน่าจะซื้ออันใหม่ได้นะซื้ออันใหม่ได้แต่มันได้แถวละ5เองโอ้ว้าวอันนี้ 25,000เลยนะ เอ้าทุกคนเน็ตหลุดเฉยเลยโอ้ทุกคนผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะเน็ตหน้าบ้านผมน่าจะหลุดแป๊บหนึ่งประมาณ2 วินาทีโอเคผมจะซื้อไอ้เมล็ดนี่ก่อนแล้วกันไอ้เมล็ดลูกไฟเมล็ดสับปะรดนั่นเองเพราะว่าเป็นเมล็ดที่ทั้งแรงทั้งดีดุดันไม่เกรงใจใครปลูกเมล็ดสับปะรดนะฮะปลูกยังไม่ได้เพราะมันเต็ม5 อันก็หยิบพ่วงมาเลยนี่แล้วก็ปลูกไปเมล็ดสับปะรดโอเคแล้วก็เอาไปขายแคคตัสเลยฮะทุกคนผมอยากรู้ว่ามันขายได้เท่าไหร่ฉันจะขายสิ่งนี้แน่นอนคือ110 บาทโอ้ยก็เยอะอยู่เหมือนกันนะโอ้เดี๋ยวผมก็มีพวกอุ้ยหน้าตาแปลกๆแต่ได้ตังค์น้อยจังเลย หน้าตาแปลกๆแล้วทำไมไม่แบบโอ้โหโว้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 โอ้ผมได้มาด้วยทุกคนอ๋อโอ้116 บาทต่อวินาทีตายพระเจ้าเอาเลยฮะทุกคนขนาดระดับปกตินะเนี่ยโอ้โหมันโหดจังวะวางทับสมองสีแดงเลยโอ้โหตัวใหญ่ๆเบิ่มๆเต็มหมดเลยฮะเก็บมาได้21,000แล้วจะซื้อทานตะวันได้แล้วตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยอุ้ยดูเหมือนว่ามันจะโหดนะตีเลยตีเลยไม่รู้ว่าโหดจริงหรือเปล่าผมคำล่ำลือปะเนี่ยเดี๋ยวรีบตีทุกคนอย่าเข้าไปก่อนอย่าไปก่อน มันเข้าไปแล้วทุกคนไม่นะ โอ้โหเลือดประมาณ300เองโอ้โหใจร้ายจริงๆเลยป่ะเราไปดูของอื่นดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ผมรู้สึกว่ามันจะของคนอื่นมันจะมี Brainrot เข้ามาเรื่อยๆนะมีรถถังด้วยฮะทุกคนไล่เขามีรถถังด้วยฮะแล้วก็มีองุ่นมีเชอร์รี่มะเขือเทศมาก่อนแล้วก็มีพวกข้าวโพดอะไรด้วยโอ้โห Plants vs Zombies ของจริงว่ะเราไปดูไล่เราฮะโอ้โห <laughs> ยังมีแถวเดียวเลยไม่เป็นไรฮะทุกคนเราจะสู้กันต่อไปช่วงแรกมันจะเป็นงี้แหละโอ้ไม่รู้ว่าตัวเจ๋งหรือเปล่าแต่ว่ามีระดับตำนาน Legendary โอเคมาทุกคนผมจะซื้อเมล็ดทานตะวันและดูว่ามันจะทำอะไรได้บ้างนะฮะไม่แน่มันอาจจะผลิตเงินให้ก็ได้ปลูกตรงข้างหลังแล้วกันไม่รู้มันทำอะไรได้โอเคเก็บเงิน ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยอุ้ยผมเพิ่งรู้ว่า 1,500 แล้วเราซื้อได้แล้วเราก็ไม่ซื้อเลยเราก็ซื้อ 25,000 ซื้อต่อไปก็100,000ไม่พอแล้ววางได้เพิ่ม3ตัวไม่ซื้อโอ้โหยังโง่ตีเลยตัวนี้เราได้มาแล้วตัวอะไรเนี่ย25 บาทต่อวินาทีใส่เข้าไปก่อนนะกันตัวนี้ขี้เกียจตีแล้วปล่อยให้พวกแพนทำหน้าที่แต่รถถังเท่ว่ะทุกคนโอ้โหเป็นกองทัพเลยฮะปีชอบปีนะฮะทุกคนวางทับสมองสีแดงก็เก็บตังค์เรื่อยๆนี่โอ้โหตังค์เยอะมาก 48,000 แล้วไอ้นี่มันทำอะไรได้บ้างมันทำอะไรอย่าบอกว่ามันจับหัวเนี่ยมันเพิ่มพลังเหรอไม่รู้เหมือนกันดิทุกคนผมว่าไม่น่าจับหัวนะ 68,000 แล้วเก็บตรงเนี้ยผมคิดว่าผมน่าจะได้แสนโอเคเก็บเลยฮะทุกคนนี่แสนถึงแล้วเย้ เราซื้อแถวใหม่เลยฮะ ซื้อแถวใหม่เลยนี่เก็บตังค์อีก100,000 ซื้อเมล็ดใหม่ได้เลยฮะ ไปแล้วตัวอะไรเนี่ยเราก็ยืนดูนะให้มันเข้ามาในฐานยิงเลยเอ้าทำไมพวกเองไม่ยิงกันน่ะเฮ้ย bug map bug ปะเนี่ยเอ้าเฮ้ยมันผ่านไปได้ยังไงเนี่ยทำหน้าที่มันถูกต้องไหมเนี่ยท้ายมันต้องเข้าไปข้างในโอ้โห ให้ตายเถอะพวกนายไม่ทำอะไรกันเลยอ่ะยิงกันหน่อยดิปุ้งปังปะกะปิมปังไอ้ตัวนี้ตัวอะไรตัวกากให้เลยเข้ามาในฐานฉันทำหน้าที่หน่อยอ๋อมันไปอีกฝั่งนึงทุกคนโอ้ชิบหายแล้วทุกคนฝั่งนี้เลยไม่ทำงานเหมือน Plants and Zombies ได้เลยเราต้องทำหน้าที่แทนต้นไม้พวกนี้ให้เติบโตขึ้นไม่เป็นไรรีบๆโตขึ้นซะ 90% แล้ว 91 93% มหากาพย์ซะด้วยดูซิว่าจะฟาร์มตังค์ได้เท่าไหร่เนี่ยเข้ามาเลยเข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลย come on man หันหลังไปตีหันหลังไปตีเพื่อนยากนี่ไงบอกแล้วมันต้องเป็นอย่างตีโอ้โหมันเลือดหนาจังวะบ้านไม่แตกหรอกแต่ว่ากดตัวนี้ อ๋อ โอเคซื้อสักอันไหมกล้วยใช้ครั้งหนึ่งแต่อย่าใช้เยอะเจอพวกตัวดีๆอะไรว้าตัวนี้คักตีตีเลยยิงเลยยิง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 ไม่ใช่ปืนกล้วยใช้เลยใช้ใช้ใช้ไม่อย่าระดับ mythic ตัวแรกของผมซื้ออีกแถวหนึ่งเลยหนู ได้เวลา let's going on ยิงรัวๆเลยอียอ โอเคอุ้ยเจอแต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลย มันเนื้อระดับตำนาน ยิงเลยยิงเลยหนูยิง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 เอาหมดแล้วเหรอโอ้โหเพิ่งรู้มาดูกันว่าตัวไหนที่ควรจะออกไปจากที่นี่ได้ไป 53,000 นะฮะ62 บาทแทนตัวไหนดีวะ
ตัวนี้เรา45 บาทมานี่ แล้วก็ใส่แทนไปเสร็จแล้วไอ้ตัวนี้เท่าไหร่
ก็156 บาทอย่าไปยุ่งกับตัวพวกนี้เลยฮะทุกคน
เรามาแทนตัวนี้เลยน้อง Baby Shark ออกไปใส่แทนเลย
62 บาทโอ้โหเต็มเลยฮะทุกคนเรามีตังค์ 79,000 ไม่ไหวแล้วนะต้องพวกเราต้องช่วยกันมันจบแล้ว <laughs> ไม่ทันอีกโอเคทุกคนมาปิดคลิปกันเลยนะแบบนี้ผมให้การันตีว่าสนุกแน่นอนนะสนุกแบบมากๆถ้า10เต็ม10เนี่ยผมให้100เต็ม10เลยนะไม่เวอร์จริงคือมันสนุกมากเลยนะมันรวมทั้ง Steal a Brainrot รวมทั้ง Grow a Garden นะฮะ map ทั้ง2 map ที่มันขัดแย้งกันนะเอามารวมกันนะคิดว่ามันสนุกมากนะใครที่ชอบเล่น Grow a Garden ไม่ชอบเล่น Steal a Brainrot คือเข้ามาเล่นแบบนี้คุณจะได้สัมผัสประสบการณ์ของ Steal a Brainrot ไปด้วยนะทุกคนทั้งปลูกผักทั้ง Plants Zombies ต่อสู้กับ Brainrot ขโมย Brainrot มาไม่น่าขโมยมั้งสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมว่าน่าจะทำ EP 2 ต่อนะเพราะว่าแบบนี้สนุกมากเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับพูดดีๆดีกว่าสวัสดีครับ